สวัสดีครับสวัสดี FC SOMYONG CARCENTER ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมเซลตุ้ยนะครับพามาดูรถกระบะอีกหนึ่งคันนะครับบอกไว้เลยว่าคันนี้ผ่อนเพียงแค่ 5,000 กว่าบาทเองนะครับลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญนะครับรถคันนี้ฟรีดาวน์นะครับผมจัดได้เต็มๆเลยนะครับนี่แล้วก็ราคานะครับผมขายเพียงแค่ 279,000 บาทนะครับนี่มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้า ฟอร์ด Ranger คันนี้นะครับผมเป็นรถปี 2018 นะครับลูกค้า เป็นตัวเตี้ยนะครับตัวนี้ก็มีล้อแม็กให้แล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้สีดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับกระจังหน้าฟอร์ดโลโก้ใหญ่นะครับตัวนี้เป็นสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ก็ติดตั้งให้ใหม่แล้วนะครับลูกค้านี่ใครอยากได้แบบแต่งสวยๆแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่า จัดให้เลยนะครับคันนี้ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายในการออกรถสักบาทเดียวนะครับคันนี้นะครับบอกเลยว่าจัดได้เต็มแน่นอน 100% นะครับลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญนะครับนี่ดูครับสภาพภายนอกนะครับก็มีล้อแม็กใส่ให้4ล้อนะครับลูกค้ารุ่นนี้บอกเลยว่าถ้าเดิมๆมาจากโรงงานนะครับจะเป็นล้อกระทะนะครับตัวนี้เราก็ใส่แม็กให้แล้วเรียบร้อยนะครับก็พร้อมใช้งานนะครับลูกค้า สภาพเดิมๆสวยๆนะครับสีเก็บงานเก็บอะไรให้แล้วเรียบร้อยนะครับลูกค้าใครที่กำลังมองหานะครับรถกระบะใช้งานนะครับราคาไม่แพงเปิดแคปได้ผมแนะนำเลยนะครับนี่มีหลายคันมากๆเลยนะครับลูกค้าตอนนี้มีสีดำสีเทานะครับลูกค้าราคาก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับลูกค้าก็ผ่อนประมาณ 5,000 กว่าบาทเหมือนกันนะครับตัวเตี้ยตัวสูงเรามีครบเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะครับคันนี้ คันนี้ก็บอกไว้เลยนะครับว่าสภาพเดิมโรงงานทุกอย่างนะครับนี่ กันชนท้ายนะครับของแท้โรงงานติดมาจากศูนย์เลยนะครับตัวนี้ โลโก้ต่างๆนะครับยังอยู่ในสภาพเดิมๆทุกอย่างนะครับไม่แตกไม่หักไม่ร้าวนะครับลูกค้าแล้วก็คันนี้นะครับผม ดูกระบะแม็กไลเนอร์ของเรานะครับก็ติดตั้งมาจากโรงงานเหมือนกันนะครับสภาพก็ผมบอกเลยนะครับว่านี่เดิมๆไม่บุบไม่บี้นะครับลูกค้านี่ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับก็สภาพเดิมโรงงานนะครับลูกค้า ดูครับนี่ตะเข็บด้านท้ายนะครับผมก็บอกเลยครับว่าคันนี้เดิมจัดมากๆเลยนะครับลูกค้าสภาพก็เอาง่ายๆพร้อมใช้งานนะครับลูกค้าคันนี้ไปเดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันต่อนะครับไปครับผมมาต่อกันที่ภายในกันนะครับผมคันนี้นะครับผมก็สภาพเดิมโรงงานทุกอย่างนะครับนี่คันนี้เดิมโรงงานทุกอย่างนะครับเครื่องเสียงก็เดิมๆโรงงานสามารถเล่นบลูทูธได้นะครับตัวนี้ก็วิทยุ AM FM นะครับลูกค้านี่เกียร์ธรรมดาคันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา6 speed นะครับลูกค้า เดิมๆนะครับนี่ดูเลยนะครับนี่ไม่มีแบบหลวมไม่หลวมไม่คลอนเลยนะครับตัวนี้ก็เกียร์ยังแน่นๆอยู่เลยนะครับแล้วก็คันนี้นะครับผมเลขไมล์อยู่เพียงแค่ 72,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับลูกค้า ไมล์น้อยมากๆนะครับแล้วก็คันนี้นะครับผม book service ยังอยู่ครบนะครับลูกค้า book service ยังอยู่ครบนะครับนี่ book service ก็บอกเลยว่าส่วนมากจะไม่ค่อยเจอกันแล้วนะครับสำหรับรถมือสองนะครับสำหรับคันนี้ก็ยังอยู่ครบทุกอย่างนะครับลูกค้าบอกเลยครับว่าคันนี้นะครับเข้าศูนย์เช็คตลอดเวลาเลยนะครับลูกค้า สภาพเดิมโรงงานทุกอย่างนะครับเบาะก็ สภาพดีนะครับลูกค้าดูเลยนะครับนี่ไม่ขาดไม่ลุ่ยนะครับภายในก็ไม่มีอุปกรณ์ใดๆแตกหักนะครับลูกค้าสะอาดพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับคันนี้สวยๆเลยนะครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูที่ห้องเครื่องกันต่อนะครับว่าคันนี้เครื่องเดิมหรือเปล่านะครับไปครับผมมาต่อกันที่ห้องเครื่องนะครับผมคันนี้นะครับผมเป็นเครื่องดีเซล 2.2 นะครับลูกค้าเป็นเครื่องเดิมๆโรงงานทุกอย่างนะครับไม่เคยผ่านการ remap ไม่เคยทำอะไรมาทั้งสิ้นนะครับผม เดิมทุกอย่างนะครับบอกไว้เลยว่าคันนี้เดิมทุกอย่างนะครับหัวน็อต ต่างๆยังไม่เคยแกะยังไม่เคยรื้อนะครับฝากระโปรงหน้าเดิมๆทุกจุดนะครับลูกค้าคันนี้แล้วก็รุ่นนี้นะครับผมจะมีแบบนี้เลยนะครับลูกค้าเป็นโช้คค้ำนะครับลูกค้าจะไม่มีไม้ค้ำแบบนี้นะครับไม่เหมือนรุ่นเก่าแล้วนะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับลูกค้า สภาพเดิมๆโรงงานนะครับคันนี้ก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้แล้วเรียบร้อยนะครับแบตเตอรี่เราเปลี่ยนให้ลูกใหม่ให้เลยนะครับลูกค้าแล้วก็เก็บงาน อุปกรณ์อะไรอะไรที่มันเสื่อมสภาพเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับเรา service ชุดใหญ่ให้ลูกค้านะครับพร้อมใช้งานและที่สำคัญนะครับ รถพวกตระกูลฟอร์ดพวกนี้นะครับเรารับประกันเครื่องเกียร์ให้ถึง2ปีเต็มนะครับลูกค้า ใครอยากได้รถสวยๆแบบนี้นะครับก็โทรเข้ามาหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 098-469-6699 นะครับ SOMYONG CARCENTER สาขาโนนหนองทองนะครับยังไงก็โทรหาเซลล์ตุ้ยได้เลยนะครับถ้าอยากได้รถใช้งานเอกสารไม่ยุ่งยากบัตรประชาชนใบเดียวออกได้ทั่วไทยแน่นอนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ